ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าของบางอย่างที่มันเคยฮิตระเบิดระเบ้อชนิดที่ว่าใครไม่ถือเนี่ยถือว่าตกเทรนด์จู่ๆมันก็หายวูบไปจากหน้าฟีดโซเชียลหรือกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาคนดูได้ยังไงกันนะในคลิปนี้ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมครับมาสำรวจกรณีศึกษาที่มันน่าสนใจจากแดนมังกรครับมันคือเรื่องราวของข้าวกล่องอุ่นร้อนเองที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงท่ามกลางวิกฤตแต่ตอนนี้เนี่ยกลับกำลังเผชิญกับมรสุมลูกใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องของกินคือในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังซบเซาหลายธุรกิจก็ล้มหายตายจากกันไปแต่เจ้าข้าวกล่องอุ่นร้อนเองแบรนด์ดังอย่างเจ้าจื้อไห่เนี่ยมันกลับเคยมีมูลค่าพุ่งทะยานไปแต่ระดับ 7,500 ล้านหยวนหรือคิดเป็นเงินไทยก็ราว 37,500 ล้านบาทเลยครับโอ้โหตัวเลขไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับย้อนกลับไปในช่วงปี 2020 ที่โควิด -19 ระบาดหนักๆตอนนั้นใครๆก็กักตัวครับข้าวกล่องพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเคยทำสถิติขายหมด 5 ล้านกล่องภายในเวลา 10 นาทีหรืออย่างวันคนโสดเขาก็กวาดเงินไปกว่า 100 ล้านหยวนหรือประมาณ 500 ล้านบาทในเวลาเพียงแค่ 21 นาทีเรียกได้ว่าผลิตกันแทบไม่ทันขายเลยทีเดียวครับแต่กาลและเวลาเปลี่ยนไปใจของคนก็เปลี่ยนตามจากที่เคยแย่งกันซื้อตอนนี้เหรอคำตอบมันซ่อนอยู่ในเสียงบ่นของผู้บริโภคนี่แหละครับลองคิดง่ายๆนะครับข้าวกล่องถ้วยหนึ่งราคาปาเข้าไป 30 หยวนหรือประมาณ 150 บาทเปิดออกมาเจอวิญญาณผักกับลูกชิ้นแป้งปริมาณก็น้อยนิดรสชาติก็ เอาเป็นว่าชาวเน็ตจีนเขาก็บอกนะครับว่ากำเงิน 150 บาทเนี่ยไปนั่งกินหมาล่าทั่งร้านดังๆหรือว่ากดเดลิเวอรี่มาส่งที่หน้าบ้านยังจะอิ่มท้องและสบายใจกว่าเยอะเลยนี่แหละครับมันคือสัญญาณแรกของฟองสบู่ที่กำลังจะแตกเมื่อความคุ้มค่ามันสวนทางกับราคาผู้บริโภคเขาก็พร้อมจะเททันทีครับแต่เรื่องที่น่าเศร้าและชวนให้คิดหนักกว่าเรื่องเงินเงินทองทองเลยก็คือความปลอดภัยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่สะเทือนใจมากเลยครับเกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2022 คือมีหญิงสาววัย 38 ปีในมณฑลเสฉวนซื้อวุ้นเส้นหอยลายรสกระเทียมของแบรนด์นี้มาทานกับครอบครัวผลปรากฏว่าทุกคนอาหารเป็นพิษครับแต่โชคร้ายครับที่ตัวคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยอาการหนักที่สุดและเสียชีวิตในเวลาต่อมาทางครอบครัวก็ใจสลายสิครับยื่นฟ้องร้องค่าเสียหายไปกว่า 1.76 ล้านหยวนหรือประมาณ 8.8 ล้านบาททีนี้จุดพีคมาอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ปฏิกิริยาการตอบกลับนี่แหละครับท่านผู้ชมแทนที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจร้านค้าออนไลน์นั้นกลับเอารูปสินค้าตัวเดิมมาลงขายใหม่ซะอย่างนั้นแหละแล้วก็ตั้งชื่อประชดประชันว่าผงหอยลายกระเทียมรวยทางลัดพร้อมกับตั้งราคาขายแบบกวนๆที่ 1.76 ล้านหยวนเท่ากับยอดเงินที่โดนฟ้องเป๊ะๆเฮ้ยเจอแบบนี้เข้าไปเป็นใครก็คงจะรับไม่ได้หรอกครับเรียกได้ว่าโคตรสู้มือเลยครับมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าทัศนคติบางอย่างเนี่ยมันน่ากลัวกว่าตัวอาหารซะอีกแล้วท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับเวลาที่ทานข้าวกล่องพวกนี้แล้วทำไมเม็ดข้าวอ่ะมันถึงดูใสๆเด้งๆเคี้ยวแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนกับข้าวหอมมะลิบ้านเรา ความจริงมันถูกเปิดเผยออกมาแล้วครับ ก็คือว่าข้าวในท้องตลาดกว่า 90% ของหมวดหมู่นี้เนี่ยมันคือข้าวสังเคราะห์ครับ ฟังดูเหมือนวิทยาศาสตร์ล้ำยุคเลยนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะกรรมวิธีมันคือการเอาข้าวมาบดละเอียดละเอียด แล้วก็ผสมเข้ากับผงบุและสารปรุงแต่งสารพัดอย่าง แล้วเอาเข้าเครื่องอัดออกมาเป็นรูปทรงเม็ดข้าว จะเอาสั้นเอายาวเอากลมทำได้หมดนั่นแหละครับ หลายคนก็บ่นนะครับว่ากินแล้วก็แสบท้องบ้างละคลื่นไส้บ้างละหรือรู้สึกเหมือนกับกินพลาสติกบ้าง บางคนเนี่ยถึงกับตัดพ้อออกมาเลยนะครับว่าโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นทุกๆวันแล้วนะครับท่านผู้ชมไข่ไก่ก็ปลอมเนี่ยข้าวก็ยังจะสังเคราะห์อีกเหรอ แต่ก็ยังมีมุมมองที่น่าสนใจจากชาวเน็ตบางท่านครับที่เขาก็แย้งออกมานะครับว่าถ้าทำยากขนาดนั้นน่ะต้นทุนมันก็น่าจะแพงกว่าการปลูกข้าวปกติสิซึ่งคำเฉลยจากวงในกวางตุ้งเนี่ยก็น่าตกใจครับเขาบอกว่าวัตถุดิบจริงๆอ่ะมันคือข้าวเก่าค้างปีที่สภาพกินไม่ได้แล้ว ราคาถูกแสนถูก ซึ่งก็รับมาจากฮะอันนี้ไม่พูดดีกว่าครับ แล้วเขาก็เอามาบดแล้วก็มาขึ้นรูปใหม่เพื่อกลบเกลื่อนสภาพเดิมนี่แหละครับ คือความจริงเบื้องหลังความสะดวกสบายที่เราอ่ะอาจจะต้องแลกมาด้วยสุขภาพท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่จบแค่ที่ตัวข้าวนะครับ เพราะว่าพอขุดลึกลงไปอีกหน่อยนึงแล้วเราก็จะเจอเข้ากับเรื่องที่ชวนให้ตั้งคำถามกับความเชื่อใจในสิ่งที่ตามองเห็นอีกแล้ว คุณซินเฟยอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยกลเม็ดที่เหมือนกับการเล่นแร่แปรธาตุของกลุ่มพ่อค้าหัวใสที่แปลเปลี่ยนเป็ดให้กลายเป็นวัวครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอก สินค้าที่แปะป้ายหรูหราว่าเนื้อวัว นุ่มรสเผ็ดหรือว่ามันฝรั่งรสเด็ดที่แท้จริงแล้วอ่ะมันก็คือเนื้อเป็ดที่เอามาคลุกเคล้าเข้ากับหัวเชื้อกลิ่นเนื้อวัว จนเนียนสนิทแล้วก็อัพราคาขายในราคาเนื้อวัว เรียกได้ว่าหลอกลิ้นผู้บริโภคกันดื้อๆเลย แต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องวัตถุดิบปลอมมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้ว ผมอยากจะชวนให้ลองมามองดูสิ่งที่อยู่ใต้ถ้วยข้าวดูบ้างครับท่านผู้ชม ไอ้เจ้าถุงทำความร้อนที่เป็นจุดขายว่าไม่ง้อไฟ ไม่ง้อไฟฟ้านี่แหละครับ มันคือตัวละครลับที่น่ากลัวที่สุด มันไม่ต่างจากการที่เราครับกำลังเอานวัตกรรมทางเคมีอุตสาหกรรมมาวางไว้บนโต๊ะกินข้าวของเรา ส่วนผสมข้างในถุงนั้นก็มีทั้งปูนขาวผงเหล็กผงอลูมิเนียม และใดต่อไหมพอเราเทน้ำเปล่าลงไปปุ๊บพวกสารเคมีจะทำปฏิกิริยากันลุกไหม้อย่างรุนแรง อุณหภูมิก็จะพุ่งปรี๊ดไปเกือบ 100 องศาเซลเซียสภายในพริบตาเดียว ประเด็นที่น่าขบคิดเลยก็คือ กระบวนการนี้เนี่ยมันไม่ได้ให้แค่ความร้อนนะสิครับ แต่มันแถมก๊าซไฮโดรเจนออกมาด้วย แล้วลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเรานั่งรับประทานอาหารหรือว่าข้าวกล่องนี้ในห้องพักแคบๆหรือออฟฟิศที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก แล้วก๊าซไฮโดรเจนน่ะมันสะสมตัวจนเข้มข้นถึงจุดหนึ่งแค่มีประกายไฟเล็กๆน้อยๆนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ มันก็อาจจะเปลี่ยนมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นแสนสุขสันต์ให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมได้เลยทีเดียว เพราะแม้แต่หน่วยงานกำกับดูแลเองก็ยังคงตามไม่ทันมาตรฐานความปลอดภัยของนวัตกรรมอาหารอุบัติใหม่พวกนี้ครับ เรื่องต่อไปที่ผมจะพาไปดูครับ เรียกได้ว่าทั้งขำทั้งเขินครับท่านผู้ชม มันมี ชาวเน็ตท่านหนึ่งครับเขาได้ถ่ายคลิปออกมาโชว์ว่าข้าวกล่องจื้อไห่ของเขาอ่ะคือแบบสมชื่อจริงๆเพราะมันอ่ะกำลังเผาตัวเองพลาสติกที่ใช้ทำกล่องทนความร้อนไม่ไหวจนละลายกลายเป็นหม้อไฟบรรลัยกันชาวเน็ตบางคนเนี่ยถึงกับตั้งคำถามครับว่านี่มันพลาสติกเกรดอะไรกันเนี่ยจุดติดไฟต่ำเหลือเกินส่วนอีกท่านหนึ่งก็เล่าประสบการณ์สยองขวัญต่อมาครับว่าตอนอุ่นน่ะก็ปิดฝาไว้ตามปกติแหละแต่พอกำลังจะกินเท่านั้นน่ะเปิดมาก็เจอกับฟองฟู่ฟองเลยลอยขึ้นมาจากใต้ข้าวปรากฏว่าถุงร้อนมันรั่วครับเอาน้ำปูนขาวเดือดๆขึ้นมาผสมกับข้าวสวยๆเรียกได้ว่ามื้อนั้นน่ะต้องเททิ้งสถานเดียวใครจะกล้ากินลงเลยเนี่ยความวุ่นวายมันก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับบางคนเนี่ยเจอแจ็คพอตกว่านั้นอีกครับคือกำลังนั่งรอรับประทานอยู่ดีๆหม้อก็ดันระเบิดต้มใส่หน้าน้ำมันกระเด็นเลอะเตียงนอนไปหมดเลยครับนี่แหละครับอย่ารับประทานบนที่นอนบางรายนี่นะครับเขาวางไว้บนโต๊ะกระจกครับแต่ว่าความร้อนเนี่ยมันคงสูงเกินไปจนกระจกแตกร้าวเสียหายไปหมดเลยเอ๊ะหรือกระจกมันไม่ดีเนี่ยแต่ที่พีคกว่านั้นครับคือมีท่านหนึ่งเขาบอกนะครับว่านั่งต้มข้าวกล่องนี้อยู่ดีๆสัญญาณเตือนแก๊สรั่วในบ้านมันก็ดังลั่นบ้านเลยจนต้องหอบข้าวหอบของออกไปกินนอกบ้านแทนครับกลายเป็นว่าไอ้ความสะดวกสบายที่ซื้อมาเนี่ยมันกลับกลายเป็นการสร้างภาระและความเสี่ยงให้กับชีวิตซะอย่างนั้นแหละถึงขนาดมีชาวเน็ตคนหนึ่งครับที่เขาได้สร้างการทดลองทางวิทยาศาสตร์ย่อมๆขึ้นมาด้วยการจุดไฟใส่ก๊าซที่พุ่งออกมาจากหม้อผลปรากฏว่ารูปติดไฟจริงๆครับจนเจ้าตัวเนี่ยต้องตั้งแคปชั่นถามสังคมเลยว่าตกลงเนี่ยเราซื้อหม้ออุ่นร้อนหรือว่าระเบิดเคลื่อนที่มากันแน่ครับเนี่ยประเด็นที่มันน่าชวนให้คิดต่อมาเลยก็คือเรื่องของภาชนะครับกล่องพลาสติกที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็ทำจากโพลีพิลีนซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นพลาสติกเกรดอาหารที่ทนความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งนั่นแหละครับแต่ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับเมื่อพลาสติกพวกนี้เนี่ยต้องมาเจอเข้ากับไอน้ำร้อนจะจัดผสมเข้ากับไขมันจากอาหารเป็นเวลานานๆบรรดาวิศวกรอาหารเขาชี้เป้าเลยครับว่ามันมีความเสี่ยงที่สารเคมีบางอย่างที่มันทำให้พลาสติกยืดหยุ่นหรือที่เรียกว่า plasticizer มันจะทนไม่ไหวแล้วก็ย้ายสำมะโนครัวลงไปปนเปื้อนในอาหารของเราแทนผู้บริโภคหลายคนเนี่ยครับถึงกับบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าพออุ่นเสร็จปุ๊บกลิ่นพลาสติกเนี่ยมันก็ฉุนกึกลอยขึ้นมาเตะจมูกปั๊บแล้วใครล่ะจะไปกินลงไหวแล้วเพื่อเป็นการลดต้นทุนครับบริษัทเหล่านี้เองก็มักจะเลือกใช้พลาสติกราคาถูกที่บางและเปราะครับมีคลิปหนึ่งที่เห็นแล้วก็ทั้งสงสารทั้งขำเลยครับคือคุณพี่ท่านหนึ่งเนี่ยแกเติมน้ำลงไปถึงขีดที่กำหนดเป๊ะๆกะว่าจะได้กินของร้อนๆปรากฏว่าเอ้าน้ำหายไปใสเบิดละเนี่ยพลิกดูใต้กล่องครับถึงบางอ้อเลยโอ้ยกล่องมันแตกยับเยินน้ำรั่วออกหมดเกลี้ยงไปแล้วแล้วแบบนี้จะไปอุ่นข้าวได้ยังไงล่ะครับนั่นแต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าก้นกล่องแตกคือโชคร้ายที่สุดแล้วผมอยากจะบอกเลยครับว่ายังมีความเสี่ยงที่น่ากลัวกว่านั้นครับนั่นคือถุงทำความร้อนระเบิดในเว็บบอกครับเรื่องร้องเรียนอย่าง Black Cat ก็มีบันทึกไว้เป็นร้อยเคสเลยครับว่าถุงทำความร้อนเจ้ากรรมน่ะมันได้ไปปริแตกในขณะที่ใช้งานทำให้สารเคมีอย่างปูนขาวพุ่งออกมาผสมเข้ากับอาหารที่เรากำลังจะรับประทาน ผลก็คือคนกินเข้าไปแล้วปวดท้องเจ็บคอ ถึงขั้นอาหารเป็นพิษ และที่พีคที่สุดคือคำตอบจากร้านค้าครับ มีเคสหนึ่งผู้บริโภคเขาแจ้งไปนะครับว่าเจอสารสีขาวกระเด็นใส่ชาม ทางร้านเองก็ดันออกมาตอบกลับหน้าตาเฉยครับว่าอ๋อก็ดื่มโยเกิร์ตตามเข้าไปแก้สิครับแม่เฮ้ยฟังแล้วก็อยากจะกุมขมับนี่มันวิธีการแก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินชัดๆเลยนะเนี่ย ส่วนใครที่ดวงแข็งถุงไม่แตกกล่องไม่รั่วก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะว่าท่านก็อาจจะเปิดมาเจอเข้ากับความว่างเปล่า คือแบบช้อนหาย มีหนุ่มคนหนึ่งครับเขามาระบายความในใจว่าโอกาสที่จะซื้อข้าวกล่องแล้วไม่มีช้อนเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์กันเชียวข้าวกล่องก็เย็นชืดหมดแล้ว ต้องไปขุดเอาช้อนเค้กอันจิ๋วๆของเพื่อนมาใช้กินแก้ขัด คือเขาก็บอกนะครับว่าค้นจนทั่วกล่องทั้งถุงขยะก็หาไม่เจอ เรียกได้ว่าอุปสรรคเยอะเหลือเกินกว่าจะได้กินสักมื้อเนี่ย ทีนี้ถ้าลองมองลึกลงไปถึงเบื้องหลังกันบ้างครับ อดีตพนักงานของจื้อไห่ก็ออกมาแฉความจริงที่น่าหดหู่นะครับว่าเบื้องหลังการทำความสะดวกสบายครั้งนี้เนี่ยมันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้หญิงและคนวัย 40-50 ปี พวกเธอเองต้องทำงานวันละ 12 ชั่วโมง โดยที่ไม่ได้ค่าล่วงเวลาเลยสักนิด คือไม่ได้โอทีครับ โดนกดดันตลอดเวลา แถมสภาพโรงงานในโซนทอดอาหารนั้นก็ไม่ได้แยกส่วนอย่างชัดเจน ดูแล้วสุขอนามัยก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงมาก เรื่องพวกนี้สะท้อนให้เห็นนะครับ ทางปรัชญาทางการทำธุรกิจครับ ซึ่งมันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย บริษัทใหญ่อย่างเฮนเวฟู้ดเขาก็เห็นท่าไม่ดีนะครับ เลยตัดสินใจถอนตัวออกจากตลาดหม้อไฟอุ่นร้อนไปตั้งแต่ปี 2018 เพราะประเมินไว้แล้วแหละว่าความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางอาหารน่ะมันสูงเกินไป แต่ทางจื้อไห่นั้นกลับเลือกที่จะเหยียบคันเร่งมิดเลย ขยายโรงงานไปถึง 15 แห่งโดยใช้ระบบที่เรียกว่า OEM หรือพูดง่ายๆครับคือการจ้างคนอื่นผลิตให้นั่นแหละครับ แบรนด์ก็ทำแค่คิดสูตรการตลาดแล้วก็ส่งขายส่วนงานหนักๆอย่างการเตรียมวัตถุดิบฆ่าเชื้อหรือทำถุงร้อนก็โยนให้โรงงานภายนอกทำหมดเลย วิธีนี้ข้อดีคือโตไวต้นทุนต่ำแต่ข้อเสียร้ายแรงเลยก็คือ ถ้าควบคุมคุณภาพไม่ได้เมื่อไหร่โรงงานไหนตกหล่นขึ้นมาแล้วก็หายนะก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อท่านผู้ชมลองมองทะลุเปลือกนอกสวยหรูเข้าไปดูไส้ในของธุรกิจนี้ดูสิครับ ปัญหาที่มันซ่อนอยู่ลึกๆเลยก็คือ โมเดลการทำธุรกิจที่เหมือนกับการยื่นดาบให้คนอื่นถือ นั่นคือการจ้างผลิตแบบเหมาเข่งโดย ไม่สนคุณภาพ เน้นแค่ต้นทุนต่ำเตี้ยเรียดินที่สุด แล้วพอรากฐานมันไม่แข็งแรง พอมันเกิดเรื่องไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบเน่าเสียสิ่งแปลกปลอม หรือถุงร้อนระเบิด มันก็เป็นเหมือนกับโดมิโนที่ล้มครื่นลงมาทำลายความเชื่อมั่นจนพังพินาศไป นี่จึงเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากครับว่าอุตสาหกรรมบางอย่างของจีนน่ะก็ยังก้าวไม่พ้นกับดักของความถูกคุณภาพต่ำไปสู่ของดีมีคุณภาพได้อย่างแท้จริงดูอย่างกรณีศึกษาของเทนเวฟูดสิครับเปิดตัวหม้อไฟรุ่นอุ่นร้อนมาตอนปี 2018 ด้วยความหวังเต็มเปี่ยมแต่พอใช้วิธีการจ้างผลิต 100% ก็คุมอะไรไม่ได้เลยเจอทั้งสารกันบูดเกินทั้งของเสียสุดท้ายสิ้นปีนั้นก็ต้องม้วนเสื่อกลับบ้านไปหรือแม้แต่เจ้าพ่อขนมขบเคี้ยวอย่างเว่ยหลงที่ดังระเบิดระเบ้อจากขนมล่าเฉียวพอโดดลงมาเล่นตลาดนี้ในช่วงปี 2017 ถึงปี 2018 ก็ไปไม่รอดเหมือนกันครับเจอเข้ากับสารพัดปัญหาจนต้องถอดใจทิ้งธุรกิจนี้ทิ้งไปในปี 2022 เรียกได้ว่าเจ็บตัวฟรีแถมยังเสียชื่อเสียงที่สั่งสมมาอีกต่างหากขนาดพี่ใหญ่อย่างไห่ตีเล่าที่ว่าแน่ในเรื่องของ supply chain ก็ยังสะเทือนครับรายงานการเงินปี 2023 ครับฟ้องชัดเจนเลยว่าต้องหั่นกำลังการผลิตสินค้ากลุ่มนี้ลงฮวบฮาบเลยซึ่งก็ลดลงไป 66% เหลือแค่ 2.8 หมื่นตันเพราะว่าปัญหาในเรื่องของความสดใหม่และสารกันบูดที่แก้ไม่ตกนี่แหละครับมันคือบทเรียนราคาแพงที่บอกว่าชื่อเสียงเก่ามันกินไม่ได้ตลอดไปหรอกถ้าสินค้าใหม่มันไม่ได้มาตรฐานแล้วถ้าถามว่ากฎหมายมันไปอยู่ไหนล่ะแหมท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับมหากาพย์วัวหายล้อมคอกฉบับคลาสสิกเลยครับสินค้าหม้อไฟอุ่นร้อนเนี่ยบูมมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วแต่เชื่อไหมครับว่ามาตรฐานระดับชาติก็เพิ่งจะคลอดออกมาตอนสิ้นปี 2025 เรียกได้ว่าช้าไปไหมเนี่ยว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ไปหมดแล้วหน่วยงานรัฐก็ทำงานแบบต่างคนต่างอยู่ไปแหละครับกรมการตลาดทางหนึ่งกรมสิ่งแวดล้อมทางหนึ่งบทลงโทษก็เบาวิวเหมือนกับแค่ตีมือจ่ายค่าปรับนิดหน่อยก็จบครับมันก็เลยคุ้มค่าที่จะเสี่ยงทำผิดไงล่ะครับตะกะมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลข GDP ต้องมาก่อนความปลอดภัยค่อยว่ากันทีหลังกันนะแล้วพอเข้าสู่ปี 2026 ภาพรวมมันก็เลยดูเหมือนกับยุคน้ำแข็งของวงการนี้ครับข้อมูลตัวเลขมันฟ้องนะครับว่าตลาดหม้อไฟอุ่นร้อนกลายเป็นแค่ติ่งเล็กๆของตลาดหม้อไฟรวมเท่านั้นครับกราฟมันดิ่งเหวลงมาตั้งแต่ปี 2023 แล้วครับเพราะพอโควิดซาลงคนก็เลิกกักตัวแล้วกลับไปกินข้าวร้อนๆอร่อยๆหรือสั่งเดลิเวอรี่ร้อนๆมาส่งหน้าบ้านแทนดีกว่าใครล่ะจะมานั่งทนกินข้าวกล่องสังเคราะห์รสชาติแปลกๆจริงไหมครับแถมเศรษฐกิจยุคนี้เนี่ยมันก็บีบให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าการลดเกรดการบริโภคเงินในกระเป๋ามันฝืดเคืองครับอะไรที่เกิน25หยวนหรือประมาณ125 บาทคนก็เมินหน้าหนีไปแล้วครับนี่มันคือผลพวงของ Matthew Effect ที่คนรวยเขารวยขึ้นแต่ว่าคนจนน่ะกลับจนลงชนชั้นกลางก็ไม่กล้าใช้เงินครับวัยรุ่นตกงานเพียบเลยแม้แต่ยักษ์ใหญ่อย่างไฮตี้เล่าก็ยังคงคาดการณ์นะครับว่า รายได้จะหดตัวสวนทางกับปัญหาความปลอดภัยที่โผล่มาทักทายไม่เว้นวันเลยครับท่านผู้ชม ภาพที่สะเทือนใจที่สุดและเล่าเรื่องได้ดีที่สุดก็คือภาพของรถไฟในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าตรุษจีนเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมก็ลองนึกภาพตามนะครับฝั่งหนึ่งคือรถไฟความเร็วสูงที่ทันสมัยแต่โล่งโจ้งแทบไม่มีคนนั่งเลยเพราะตั๋วมันแพงกับอีกฝั่งคือรถไฟธรรมดาธรรมดาราคาประหยัดที่คนเบียดเสียดกันเป็นปลากระป๋องจนแทบจะไม่มีที่ยืนครับภาพนี้มันตะโกนบอกเราว่าช่องว่างความเหลื่อมล้ำมันทางกว้างจนน่ากลัวธุรกิจล้มระเนระนาดตั้งแต่บริษัทแม่แอร์ยี่ห้อดังไปจนถึงร้านค้าเก่าแก่ที่เชิดเงินหนีไปนี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงว่าถ้ายังไม่กลับมาใส่ใจคนมากกว่าตัวเลขวิกฤตศรัทธานี้ก็คงยากที่จะกู้คืนกลับมาแล้วครับแหมว่าแต่จีนประเทศเราเองเนี่ยก็ไม่ต่างกันเลยครับได้ข่าวแว่วๆมาว่าจะยกเลิกกองทุนฌาปนกิจแล้วนี่เอ๊ะหรือมันไม่ใช่กองทุนแต่ผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นชนชั้นกลางแล้วก็ไม่ได้เป็นคนจนแต่เป็นชนชั้นปรสิตขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เอาเปรียบใครแล้วเราก็ขอให้สมปรารถนาครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ